เคยเป็นไหมคะที่บางทีนะคะ เวลาเรามีความรักทั้งทีนะคะ เราจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราไม่เจอคนที่ใช่สักทีนะเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ ตอนนี้นะคะ เก๋มี3นิสัยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากที่จะเจอคนที่ใช่นะคะ ต้องหยุดนะคะ อย่าทำเลยเด็ดขาดค่ะ นิสัยแรกนะคะ นั่นคือการไม่เป็นตัวของตัวเอง ใช่ไหมคะว่าบางทีการไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะเราอาจจะเจอคนที่เข้ามา please เราหรือว่าเราชอบก็จริงนะคะ แต่พอระยะเวลาผ่านไปนะคะ การเป็นตัวของตัวเองนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด การที่เราเจอใครก็ตามตั้งแต่แรกแล้วเราเป็นตัวของตัวเอง และเขาชอบในสิ่งที่เราเป็น นั่นคือสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น relationship หรือความสัมพันธ์ที่ยาวนานและก็ long term ค่ะ ข้อที่2นะคะ นั่นก็คือการที่เราเป็นคนที่เรียกได้ว่าพิกกี้หรือเลือกเยอะหรือจู้จี้จุกจิกเกินไปนะคะ ข้อนี้นะคะ อันนี้จริงๆเก๋มองว่า มันไม่ควรที่จะเป็นไม่มีใครชอบหรอกที่จะมาอยู่กับผู้หญิงที่ขี้จุกจิกนะคะ หรือว่าการที่พิกกี้หรือเลือกเยอะเกินไปนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ลด standard หรือว่ามาตรฐานของตัวเองนะคะ มาตรฐานของตัวเองยังมีอยู่ได้ แต่ว่าข้อบางข้ออย่างที่เราเข้าใจนะคะ ว่าทุกคนนะคะไม่มีใครที่ perfect อย่างแน่นอนนะคะ อะไรก็ตามนะคะที่มันเป็นสิ่งที่มันมีความเป็นไปได้ แล้วมันเป็นสิ่งที่ดี และเป็นมาตรฐานของเรา ที่เราคบกับใครคนหนึ่งและทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ก็ยังคง keep ความมาตรฐานนั้นไว้นะ แต่การจู้จี้จุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าตัดได้นะคะ ให้ตัดนิสัยความจู้จี้จุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆนี้ออกไปนะคะค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการไม่เชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะคะ จริงๆนะคะ สัญชาตญาณนะคะ มันมีอยู่ในคนทุกคนนั่นเองนะคะ บางทีนะคะ การที่เราชอบใครมากเกินไปแล้วเราลืมสัญชาตญาณตัวเองไปว่าคนนี้บางทีอาจจะไม่ใช่ แต่เราเอาข้อแก้ตัวต่างๆนะคะ มันเป็นข้อแก้ตัวในการคบเขาต่อไป เชื่อไหมคะ โดยส่วนมากมักมีปัญหาเกือบทั้งนั้นเลย บางทีนะคะ การที่เราเชื่อสัญชาตญาณตัวเองบ้างก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แค่3ข้อเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะทำให้ได้นะคะ ถ้าอยากจะเจอคนที่ใช่และเราอยู่ด้วยแล้วสบายใจและเป็นตัวเรามากที่สุดค่ะ